เย็นนี้เมนูแกงบวบนะคะทุกคน แกงบวบเหลี่ยมใส่เห็ดขอน แล้วก็ เห็ดฟาง ชะพลูแล้วก็ชะอมนิดนึง บวบเหลี่ยม ภาษาเหนือเรียกว่าบะน้อย เห็ดเฟือง เห็ดเฟียง อันนี้ เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาว แล้วก็ ชะอมก็คือผักละ ใบชะพลู ใบชะพลู ผักแคหรือ ผักปูนก นี่ค่ะ แกงใส่กระดูกหมูค่ะวันนี้ เดี๋ยวรอ เดือดก่อน โขลกพริกแกงใส่ลงไป พริกแกงก็คือมีพริกสดพริกหนุ่ม หัวหอมกระเทียม เกลือกะปิปลาร้านิดนึงค่ะ โขลกโขลกโขลกแล้วก็เอาใส่ลงไป กับกระดูกหมูเดี๋ยวต้มให้มันเดือดให้กระดูกหมูมันเปื่อยสักหน่อยหนึ่งก่อนค่ะทุกคน น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคนเราก็เติมบวบลงไปก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยเห็ดขอน เห็ดขอนใส่ลงไป ต่อไปก็เห็ดฟางใส่ลงไปเลยค่ะทีเดียว ทั้ง3อย่างเลย ใส่ไปเลย เดี๋ยวอันนี้เราไว้ใส่ตอนท้ายนะคะทุกคน ชะอมกับชะพลู อ้าวเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเหรอเนี่ยตายแล้ว แกงต่อไป รอให้ เห็ดกับบวบสุกก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็คือปรุงรสเลยนะคะใส่ ที่เราใส่ก็คือน้ำปลาแล้วก็ผงนัวนิดนึง หรือเพื่อนเพื่อนชอบใส่เยอะๆก็เต็มที่เลยค่ะแล้วก็ชิมรสให้มีความแบบว่าเค็มๆนัวๆแต่อย่าเค็มมากนะคะให้อ่อนเค็มไว้ก่อนเดี๋ยวมันเย็นปุ๊บแล้วมัน จะมีความเค็มขึ้นมาอีก กำลังพอดีเลย เนี่ยทุกคนเดี๋ยวรอให้เดือดก่อน รอสุก เดือดแล้วสุกแล้วบวบสุกแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ถ้าสุกแล้วมันจะเปลี่ยนสีเป็นใสๆอย่างเงี้ย อันนี้คือสุกแล้ว เราใส่ใบชะพลูลงไปเลย บิดก่อน ให้มันเป็นชิ้นๆ ใส่ลงไป ตามด้วยชะอม ชะอมนี้เด็ดไปแล้วนะคะ ไปเลย ผักลงไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ตักใส่ถ้วยกินได้เลย ตักให้ดู นี่นะคะ สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ เรียบร้อย สุกแล้วทานได้